หนุ่มกรรชัย เปิดประเด็นหลังคนจะช่วยเด็กหญิง4 ขวบดูแลย่าตาบอดแต่โดนปฏิเสธ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าเล็กๆขึ้นมาแล้ว กับกรณีที่ครูอุ้ม ได้โพสต์คลิปลงโลกออนไลน์ขณะไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนกลับพบว่าน้องเตยอายุ4 ขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2กำลังนั่งล้างจานพร้อมกับบรรยายชีวิตของหนูน้อยที่ต้องดูแลคุณย่าวัย 68 ปีตามลำพังที่จังหวัดบุรีรัมย์ต่อมาหลังเป็นข่าวออกไปมีผู้ใจบุญบริจาคช่วยเหลือเป็นจำนวนมากกว่าล้านบาท โดยทางด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดังสรยุทธประกาศว่าจะส่งเสียน้องเตยจนจบปริญญาเอกอีกด้วย ล่าสุดทางด้านพ่อของน้องเตยได้ออกมาโต้ข่าวว่าตนไม่ได้ทอดทิ้งลูกสาวแต่อย่างใด อีกทั้งยังไม่ได้หย่ากับภรรยาอีกด้วยทว่าด้านย่าน้องเตยหรือแม่ของเขากลับบอกว่า ตั้งแต่เลี้ยงน้องเตยมาตั้งแต่8 วันก็ยังไม่ได้รับเงินส่งเสียจากพ่อน้องเตยเลย จากประเด็นดังกล่าวล่าสุดทางวงด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดประเด็นให้คนคิดตาม หลังจากที่ประกาศกลางรายการว่าถ้าไม่มีใครอุปการะเดี๋ยวพี่ส่งเสียให้เองจนเรียนจบเลย เป็นเด็กน่าสนับสนุนแต่ที่แปลกใจครูอาจไม่เคยรู้เพิ่งมาเห็นแต่ผู้นำชุมชน น่าจะต้องรู้ว่าเด็กอยู่อย่างแร้นแค้นบ้านเวลาฝนตกก็เข้าไปในบ้านเด็ก4 ขวบย่าก็ตามองไม่เห็น ตอนเป็นข่าวมาแล้วแต่ตอนครูยังไม่ไปผู้นำชุมชนทำไมถึงไม่มีการแจ้งไป ทำไมไม่มีการไปดูลูกบ้านความแร้นแค้นของลูกบ้านเขาได้เงิน 20,000 บาทดีใจมากไม่เคยมีเงิน 20,000 ด้านหมวยอริสราบอกว่าพี่หนุ่มนับถือหัวใจเด็กคนนี้อยากช่วยอยากส่งให้เรียนกรรชัย บอกเลยว่าใช่อยากส่งให้เรียนจริงๆเชื่อหลังมีข่าวออกมาคงมีคนยื่นมือไปช่วยหลายคน แต่ถ้ายังขาดเหลืออะไรยินดีทุกทางทุกรูปแบบนั้น ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยยังได้เล่าในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกว่าเมื่อวาน 12 มิถุนายน 66 ผมพยายามติดต่อครูอุ้มติดต่อญาติผมตามเรื่องนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ตั้งแต่ยังไม่มีข่าว พอเป็นข่าวขึ้นมามีหน่วยงานเข้าไปดูแลมีคำถามตามมาทำไมเพิ่งจะมากันผู้นำชุมชนโน่นนี่นั่น พอติดต่อไปอีกทีเหมือนถูกเก็บตัวแล้วไม่ให้ครูให้สัมภาษณ์หน่วยงานจะเสีย ตอนนี้เด็กมีเงินพอแล้วเรื่องบ้านภาครัฐจะไปช่วยเหลือเก็บแล้ว แต่ในวันที่เด็กต้องการความช่วยเหลือไปอยู่ไหนกันหมดพอเป็นข่าวถึงจะวิ่งแจ้นกันไป พอถึงเวลาที่เขาจะช่วยเหลือน้องบอกไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยเพราะภาครัฐทำแล้วมีงบประมาณกลัวเสียหน้าเหรอครับทำไมหลายคนอยากช่วยไม่ได้เหรอตลกนะ